นะ เพราะรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้เพื่ออะไรปวงชนชาวไทยคำว่าปวงชนชาวไทยคือคนทั้งประเทศ จะต้องได้รับสิทธิ์ได้รับเสรีภาพได้รับอะไรต่างๆตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด แต่อย่าลืมว่ากฎหมายลูกมีอยู่ว่าทำอะไรได้บ้างอะไรไม่ได้บ้าง มีผลกระทบกับบุคคลอื่นหรือไม่ ภาคธุรกิจเดือดร้อนหรือเปล่าการจราจรติดขัดหรือไม่
นะ เขียนข้อความว่า ทรราชระยำทำอะไรก็ไม่ผิด แฮชแท็กนายกฮอซอ
ผมเรียกว่าปากของท่านพาไปหาคุกเอง ดังนั้นเนี่ยผมว่าไม่ใช่เป็นเรื่องการไปปิดปากของสส ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
สวัสดีครับ สี่ เมษา รุ่นใหญ่จะโชว์ให้ดู ว่ารุ่นใหญ่ออกแล้วมันจะเป็นยังไง เตรียมตัวให้พร้อม
นะครับปัจจุบันคดีที่ ม็อบโดนกันไปแล้วเนี่ยนะครับ มีมากกว่าสามร้อยยี่สิบคดีแล้วนะวันนี้ไปอีกเก้าสิบเก้า คิดดูด้วยกันนะใช้เงินนะฮะใช้เงินประกันตัวเนี่ยคนอย่างต่ำคนละ สองแสน นะครับคำถามที่น่าสนใจเลยเอาเงินมาจากไหน นะเจี๊ยบก็โชว์บัญชีโอ้มีเงินก็มาบริจาคตอนนี้คืนข้ามคืนมีคนบริจาคตั้งสี่ล้าน ใคร ใครบริจาคตั้งสี่ล้าน จริงๆง่ายมากฮะ เจ้าที่ตำรวจไปขอ นะฮะธนาคารนะ ตรวจสอบบัญชีธนาคารแค่นี้จบเลยรู้เลยใครตีแผ่ เห็นทันทีเลยอ๋อเงินจากไอ้นี่อ๋อไอ้นี่มันเป็นคนของไอ้นี่อ๋อไอ้นี่มันบอกผ่านมาอ๋อไอ้นี่มันฝากมาอ๋อฝากมาจากดูไบ ไปไปมามาเราจะหูตาสว่างมากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับแกนนำนะแกนนำก็ปรากฏว่าศาลก็มีการไต่สวนคดีเพิ่มเติมฮะซึ่งก็มีรายงานว่าการไต่สวนครั้งนี้ศาลก็เลื่อนนะก็มีไผ่ดาวดินหมอลำ ทศพร รับปากศาล หากได้รับการประกันตัวจะไม่พูดพิงพาดพิงสถาบันนะตอนนี้ก็จะมีการขอประกันตัวเพิ่มเติม แล้วก็ศาลเลื่อนหลักฐาน การนำราษฎร สิบเก้า กันยายนไป แปด เมษายน นายกปัด สัญญาณจะมีการยุบสภาซึ่งผมเรียนไปแล้วว่าไม่มีการยุบแน่นอนอีกไกลยาว นะครับม็อบก็มีการรวมตัวกับสกายวอล์กนะครับเอาเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันเรื่องเจี๊ยบกันนะว่าเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
ท่าทีม็อบประเมินอย่างไรวันนี้ผมถามที่ไทย พี บี เอส เนี่ย นั่งตรงนี้มีหรือเปล่า แล้วกฎหมายมันว่าไงวะ เธอว่าไงเธอรู้กฎหมายไหมว่ายังไงการกระทำตามรัฐธรรมนูญการทำความผิดตามกฎหมายลูกเนี่ยเธอเข้าใจมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ เพราะรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้เพื่ออะไรปวงชนชาวไทยคำว่าปวงชนชาวไทยคือคนทั้งประเทศ จะต้องได้รับสิทธิ์ได้รับเสรีภาพได้รับอะไรต่างๆตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด แต่อย่าลืมว่ากฎหมายลูกมีอยู่ว่าทำอะไรได้บ้างอะไรไม่ได้บ้าง มีผลกระทบกับบุคคลอื่นหรือไม่ ภาคธุรกิจเดือดร้อนหรือเปล่าการจราจรติดขัดหรือไม่การแพร่ระบาดโควิดจะไปเกิดขึ้นหรือเปล่าท่านต้องมองตรงนี้ให้ครบถ้วนนะ นั่นคือหลักการบริหารการแผ่นดินของเรานะครับ ก็ทำให้ถูกกฎหมายนั่นแหละนะท่านบอกว่าเด็ดขาดไม่เด็ดขาด ก็วันนี้ก็มีการดำเนินคดีอยู่นะก็เป็นการพิจารณาผ่านกระบวนการยุติธรรมก็แล้วกันเราก็ให้การดูแลเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ เรื่อง ม็อบทะลุฟ้าพระนายกต้องการถ่ายรูปคุณคิดอย่างนี้ได้ยังไงผมไม่เข้าใจอะนะ ผมไม่เข้าใจวิธีการคิดของท่านนะ ผมไม่อยากตำหนิใครทั้งสิ้นนะแต่คิดงี้ไม่ได้ นะเขาอยากจะทำอะไรก็ทำไป ที่ผ่านมาผมก็อดทนมันตั้งหลายอาทิตย์แล้วไม่ใช่หรือ แต่วันนี้มันมีปัญหาผลกระทบกับการจราจรปัญหากับโรงเรียนที่เขาร้องเรียนขึ้นมาจะทำยังไง นะสถานที่ราชการมันมีกำหนดไว้หรือไม่ในพอเราชุมนุมมันต้องห่างเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แบบนี้ท่านต้องดูกฎหมายอื่นด้วยนะ เข้าใจผมพูดไหมเนี่ย ถ้าผมไม่ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วจะทำยังไงในเมื่อ ปวงชนชาวไทยต่างๆก็ได้รับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของเขาเหมือนกันในการสัญจรไปมาในการจราจรต่างๆเหล่านี้ก็เพียงแต่เป็นการขอคืนพื้นที่ ก็เตือนกันไปหลายครั้งแล้วนะครับขอให้เข้าใจด้วยประเด็นเหล่านี้ เนี่ยจะถามมาว่าผมต้องการจะถ่ายรูปเนี่ยมันมันคนละเรื่องกันหมดอะนะกรุณาไปชี้แจงให้เข้าใจด้วย
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะคะโดยที่ คุณอภิวัฒน์ขันทองซึ่งเป็นประธานคตส เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบอะไรของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ข้อกล่าวหาก็คือมีอยู่ สามสี่ ข้อกล่าวหานะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาเขียนข้อความว่า ทรราชระยำทำอะไรก็ไม่ผิด แฮชแท็ก นายกฮอซอ อย่าจับจ้วงประชาชนนะคะ ก็คือข้อความนี้อย่าจับจ้วงประชาชน แล้วก็ มีคำว่าแล้วก็ครั้งที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ ในอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวันที่ สิบหกอะค่ะก็อภิปรายในสภานะคะซึ่งมีเอกสิทธิ์สสที่จะรองรับ ก็เอาข้อความที่เราอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาเมื่อวันที่ สิบหก นั้นน่ะ มาแจ้งมาแจ้งข้อกล่าวหาด้วยค่ะ ก็ไม่คิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะ ใจแคบขนาดนี้นะคะ
ถ้าไม่ฉายหนังให้ดูเป็นตัวอย่างถ้าไม่ดำเนินคดีกับสสบ้างเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานที่ไม่ดีคนอื่นก็จะเดินตามและเอาเป็นเยี่ยงอย่างซึ่งไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่งดังนั้นผมต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่างสักรายครับผมเรียกว่าปากของท่านพาไปหาคุกเอง
ต่อข้อกล่าวหาที่
หัวหน้าพรรคก้าวไกล คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ได้ ตั้งคำถามว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบิ๊กตู่เนี่ยสั่งให้ ผมนะครับแรมโบ้เนี่ยไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับสสอมรัตน์ หรือสสเจี๊ยบเนี่ยนะครับ จริงหรือไม่แล้วก็ กล่าวหาว่าถ้ามีการสั่งการอย่างนี้นะครับก็กล่าวหาท่านนายกว่าไม่ใช่ชายชาติทหาร ผมอยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า นะครับ ผมเห็นพฤติกรรมของสสอมรัตน์แล้วเนี่ยนะครับอภิปรายเสร็จแล้วไม่รู้จักจบครับ ยังไปโพสต์ นะครับในเพจส่วนตัวอีก นะครับในการกล่าวหาโจมตีท่านนายก และสิ่งสำคัญคือการกล่าวหานั้นนะครับพยายามที่จะใช้ภาษา นะครับจาบจ้วงก้าวล่วง เกี่ยวกับสถาบันตลอดเลยนะครับผมมีหลักฐานครับ เรามีคลิปที่คุณอมรัตน์สสเจี๊ยบเนี่ย ไปร่วมชุมนุม ไปหลายๆ ครั้งหลายกรรมหลายวาระซึ่งเราอัดคลิปไว้หมดแล้ว ข้อที่สองเราก็ยังเจอพฤติกรรมในการสนับสนุนการชุมนุมเพื่อก้าวล่วงและทำผิดกฎหมายมาตราหนึ่งสอง ดูไต่ตองวิเคราะห์หลักฐานพยานข้อเท็จจริงหมดแล้วถึงได้ตัดสินใจในการที่จะดำเนินคดีกับคุณเจี๊ยบอมรัตน์ในมาตราหนึ่งหนึ่งสองและ ผิดพรบคอมพิวเตอร์ ผมเรียกว่าปากของท่านพาไปหาคุกเองดังนั้นเนี่ยผมว่าไม่ใช่เป็นเรื่องการไปปิดปากของสส ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่เป็นเพราะสสมีพฤติกรรมปากพาไปหาคุกเองนะครับดังนั้นก็ยืนยันว่าไม่มีท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะสั่งนะครับเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องดำเนินการนะครับเพื่อไม่ให้สสนะครับที่คิดก้าวล่วงจับจ้วงทั้งหลายทั้งปวงและเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังได้กระทำผิดกฎหมายและไม่ให้คนอื่นดูเป็นเยี่ยงอย่างทำผิดกฎหมายตามสสอมรัตน์ครับ
ตั้งมาและสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อทองฟ้า จะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ช่วยเหลือสนับสนุนผู้กลุ่มก่อการร้ายมินอ่องหลายครับผม ก็จะมีประมาณนี้ฮะซึ่งการมายื่นครั้งนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเราไม่ได้นัดมวลชนอะไรเพราะว่าเราคุยกับทางสถานทูตว่าเราจะไม่มาเยอะครับผมเพื่อไม่เป็นการที่มารบกวนเขามากเพราะเราต้องการขอความช่วยเหลือ จากทางสถานทูตอเมริกาจริงๆครับผมและเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางสถานทูตอเมริกาเนี่ยจะตอบรับแล้วก็ยินดีให้ความช่วยเหลือในการสนับสนุนกิจการสิทธิมนุษยชนและก็สิทธิและเสรีภาพของประชาชนชาวไทยรวมถึง ประชาชนและก็พลเรือนในอาเซียนครับผม
สวัสดีครับ สี่ เมษา รุ่นใหญ่จะโชว์ให้ดู ว่ารุ่นใหญ่ออกแล้วมันจะเป็นยังไง เตรียมตัวให้พร้อม
นะครับก็ได้มีกลุ่มที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มทะลุฟ้าสอง นะครับ ได้มารวมตัวกันบริเวณ ที่เดิมครับและนอกจากนั้น ผู้ชุมนุมบางส่วน นะครับได้ก่อความเดือดร้อน นะครับโดยการ นอน นะครับนอนบริเวณสี่แยก นะครับเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ นะครับโดยประกาศว่าจะนอนค้างคืน นะครับและจะค้างอยู่บริเวณนั้นตลอดไป นะครับ เป็นเหตุให้ ก่อให้เกิดความเดือดร้อน กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาในบริเวณนั้น โดยเฉพาะบริเวณดังกล่าวจะมีโรงเรียน นะครับที่วันนี้ได้เปิดโรงเรียนนะครับไป นักเรียนจะต้องมาเรียนนะครับแล้วก็พี่น้อง ที่เป็นข้าราชการแล้วก็พี่น้องประชาชนจะต้องสัญจรไปมานะครับเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำการเข้าทำการจับกุมผู้กระทำผิด นะครับอีกสามสิบสองคน นะครับนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับก็ในส่วนนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาล นะครับขอยืนยันว่า หากมีการกระทำผิดใดๆในเขตพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล นะครับและเป็นความผิดที่กฎหมายระบุโทษไว้นะครับท่านจะต้องถูกดำเนินคดี ในข้อหานั้นๆทุกรายครับขอบคุณครับ
ก็ในในคลิปวันนั้นก็มีผู้ปราศัยหลักสามคน ก็จะมีน้องไมค์ เอ่อเบนจาแล้วก็ครูใหญ่ใช่ไหมครับแต่ว่า ทางทางเราได้ได้เก็บคลิปและหลักฐานเจาะจงไปที่น้องไมค์ คือเป็นการกล่าวถ้อยคำและกล่าวสุนทรพจน์ที่เหยียดหยามจิตใจเอ่อ ผู้ที่จงรักภักดีแล้วก็ เหยียดหยามจิตใจประชาชนทั่วประเทศที่ ได้ฟังแล้วก็ได้รับรู้ถึงกับคำพูดที่ได้พูดออกไป ในการปราศัยครั้งนั้น ซึ่งซึ่งหลักฐานเราเราเตรียมใส่ซองมาแล้ว วันนี้ที่มาที่นี่เพราะว่าได้ประสานจากได้ประสานกับท่านท่านผู้กำกับไว้ที่นี่ จากนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปที่สนลุมพินีเพื่อเพื่อที่ไปแจ้งความสมทบทางด้านนู้นซึ่งซึ่งได้ประสานไปแล้วตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ก็มามายื่นเรื่องไว้ที่นี่ก่อน ก่อนหน้านี้เรายื่นเรื่องไว้ที่นี่ก่อน เพื่อจะสมทบที่นี่ให้ให้ให้แจ้งไปยังลุมพินี ซึ่งตอนนี้เขาก็จัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะย้ายไปที่ลุมพินีต่อครับ เรามันมันมันอยู่ในยุคสมัยที่ไม่ต้องไปสู้รบปรบมือกับใครแล้วอ่ะเราใช้ทางสมองทางด้านวิชาการมาสู้สู้กันดีกว่าครับ การเคลื่อนไหวของผมกลุ่มผมไม่ว่าจะกลุ่มผมหรือกลุ่มใครก็แล้ว แต่ที่ออกมาปกป้องสถาบันเนี่ย ก็พยายาม เอ่อที่จะหาวิธีในทางวิชาการและเอากฎหมาย
แม่แม่จำบ้านเราเมื่อยี่สิบปีที่แล้วได้ปะ
ที่ตาใส่สิงโต
ใช่ แม่ที่ตอนเนี้ยรถไฟฟ้ามันผ่านแล้วอะ
เออมันเป็นที่ดินที่ทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์
ตอนนั้นเราจ่ายค่าเช่าเท่าไหร่ให้ในหลวงอะ
ยี่สิบบาท
ตอนนั้นซอยบ้านเราก็ทะลุผ่านซอยสุขุมวิทสิบหกได้เนาะ
ใช่
ก็เอกมัยทองหล่อใช่ปะแล้วก็ ตอนนี้ก็ตารางเมตรละเป็นแสนแล้วเนาะตอนนั้นบ้านเราเท่าไหร่นะยี่สิบหก
ยี่ยี่สิบสองตารางวา
เออ ตอนนี้ค่ะยังมีทรัพย์สินในส่วนพระมหากษัตริย์อีกมากมายนะคะที่ปล่อยให้ประชาชนเช่าเนี่ยในเดือนละไม่กี่ร้อยบาทนะคะ คือเหตุผลค่ะว่าทำไมนายทุนเนี่ยอยากจะได้ที่ดินส่วนพระมหากษัตริย์มาดูแลเหลือเกิน ถ้าวันนี้ที่ดินตรงนั้นนะคะเป็นเอกชนสัมปทานอะคิดว่าจะให้เช่าเท่าไหร่คะเดือนละยี่สิบบาทหรือว่าเดือนละสองร้อยไหม คือมีเหตุผลที่น้องชายนักการเมืองชื่อดังคนหนึ่งค่ะยอมติดสินบนถึงยี่สิบล้านบาทเพื่อให้ดูแลที่ดินบริเวณนั้นของพระมหากษัตริย์ค่ะ
ในเชิงปรากฏการณ์นะตอนนี้นอกจาก แลมโบ้นะฮะก็ไปแจ้งความแล้วก็มีพี่ศรีสุวรรณจันยาก็ไปแจ้งความเจี๊ยบด้วย นะครับ ทั้ง เรื่องของจริยธรรมนะครับในขณะที่ดรณัฐพลโตประยูรก็ไปแจ้งความเอาผิด เจี๊ยบนะฮะทั้งมาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งชุมนุมนะหลายต่างกรรมต่างวาระ ก็ไปแจ้งความนั่นหมายความว่าสสเจี๊ยบฮะซึ่งเป็นเด็กของ อนาคตใหม่ไปอยู่ก้าวกงก้าวไกลอะไรของเขาเนี่ยนะก็ปรากฏว่าโดนหนักโดนอ่วม นะครับเธอก็พยายามพูดบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุการณ์นะครับที่ มีการแจ้งความนายกรัฐมนตรีมีการแจ้งความหนึ่งคดี นะครับเพราะว่าเธอได้เอกสิทธิ์คุ้มครองนะฮะผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะเอกสิทธิ์คุ้มครองเขาคุ้มครองเฉพาะ ในช่วงเปิดประชุมสภาหลังจากเปิดประชุมสภาปิดปิดประชุมสภาแล้วเอกสิทธิ์คุ้มครองสสไม่มี การกระทำความผิดอื่นใดของสสนะครับของนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นสวสสเนี่ย จะโดนเหมือนกันมีเอกสิทธิ์คุ้มครองเหมือนกันแต่เปิดปิดประชุมสภาเมื่อไหร่เอกสิทธิ์คุ้มครองสิ้นสุดทันที การที่เขาถูกดำเนินคดีนั้น ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากเอกสิทธิ์คุ้มครองสิ้นสุดลงนะครับจะไปคุ้มครองในสภาไม่เกี่ยวนะฮะก็หลายคนนะไปพูดดูหมิ่นเหยียดหยาม กำนันสุเทพก็กำนันสุเทพก็แจ้งความคดี อันนี้ไปดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เจี๊ยบก็โดนดำเนินคดีนะครับตามกฎหมายตอนนี้ม็อบก็จัดชุมนุมขึ้นมานะฮะก็บอกว่าไปรวมที่สกายวอล์กนะจะเยี่ยมเข้าทำเนียบรัฐบาลจะบุกเข้าไปนู่นนี่นั่นนะในขณะที่ หมอวรงค์ก็ท้าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะบอกว่าแน่จริงมาเลยออกมาเลย นะครับไม่ต้องไปหลบอยู่ใต้กระโปรงม็อบ นะครับในขณะที่ทาง พรรคประชาธิปัตย์นะก็บอกว่านู่นนะจะตั้งหมู่บ้านทะลุฟ้าก็ไปนู่นเลยนะไปตั้งไว้ที่ไทยซัมมิตตั้งบริษัทของธนาธรเลย นะครับสถานการณ์ตอนนี้มันก็ขึงๆกันอยู่ฮะในเชิงปรากฏการณ์ถ้าดูถ้าไม่เข้าใจมันจริงดูยากนะการเมืองมันมันกำลังเหลื่อมเหลื่อมมันตกลงมันยังไงนะฮะจตุพรก็โผล่ออกมาบอกอยู่ไม่ได้จะต้องเคลื่อนไหวนัดชุมนุมใหญ่ขึ้นมานะฮะซึ่ง อยู่ที่ข้างสน.ชนะสงครามก็จะจัดชุมนุมบริเวณสวนสาธารณะบริเวณดังกล่าวตกลงผิดหรือถูกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปการเมืองอ่ะนะตอนนี้เจ้าที่ก็กวาดล้างละม็อบมีโดนกวาดล้างหมู่บ้านที่ประชิดทำเนียบรัฐบาลโดนกวาดล้างทั้งหมด ในเชิงงานสังเคราะห์ ม็อบมาอีกโดนกวาดล้างอีกม็อบมาอีกหลังจากที่ชุมนุมประท้วงไปนะครับโดนสลายการชุมนุมเช้ามืดนะก็บุกเข้ามาอีกที่ทำเนียบรัฐบาลก็โดนสลายการชุมนุมจับไปแล้วทั้งหมดอยู่เก้าสิบกว่าคน นะครับนี้ก็จัดไปชุมนุมที่สกายวอล์ก อีกนะครับตำรวจก็มีการประกาศเตือนว่าเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายซึ่งหนึ่งแน่นอนผิดแน่นอนละคือพรกฉุกเฉินตอนนี้ยังคงมีการใช้พรกฉุกเฉินอยู่สองพรบควบคุมโรคอันนี้ผิดแล้วการชุมนุมโดยไม่ขออนุญาตพรบชุมนุมอันนี้ผิดสามประการ นะครับสามข้อหาส่วนยุยงปลุกปั่นตามมาตราหนึ่งหกก็จะโดนอีกสี่ข้อหาดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์โดนอีกนะครับตอนนี้แกนนำม็อบนะบอกว่าพร้อมจะออกมาไม่ว่าจะเป็นไผ่ดาวดินนะ หมอลำ นะสมยศรับปากจะไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันนะซึ่งก็ต้องดูว่าศาลจะให้หรือไม่แต่ก็คงยากอะนะฮะเพราะตอนนี้ขอประกันตัวทุกวันเลยขอประกันเดี๋ยวเดี๋ยวขอประกันตัวขอประกันตัวสามวันสี่วันขออีกวันสองวันขออีก ขอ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 ศาลเพื่อหวังว่าศาลจะให้ความปราณีนะครับปัจจุบันคดีที่ ม็อบโดนกันไปแล้วเนี่ยนะครับ มีมากกว่าสามร้อยยี่สิบคดีแล้วนะวันนี้ไปอีกเก้าสิบเก้า คิดดูด้วยกันนะใช้เงินนะฮะใช้เงินประกันตัวเนี่ยคนอย่างต่ำคนละสองแสน นะครับคำถามที่น่าสนใจเลยเอาเงินมาจากไหน นะเจี๊ยบก็โชว์บัญชีโอ้มีเงินก็มาบริจาคตอนนี้คืนข้ามคืนมีคนบริจาคตั้งสี่ล้าน ใคร ใครบริจาคตั้งสี่ล้าน จริงๆง่ายมากฮะ เจ้าที่ตำรวจไปขอ นะฮะธนาคารนะ ตรวจสอบบัญชีธนาคารแค่นี้จบเลยรู้เลยใครตีแผ่ เห็นทันทีเลยอ๋อเงินจากไอ้นี่อ๋อไอ้นี่มันเป็นคนของไอ้นี่อ๋อไอ้นี่มันบอกผ่านมาอ๋อไอ้นี่มันฝากมาอ๋อฝากมาจากดูไบ ไปไปมามาเราจะหูตาสว่างมากขึ้นเอาละมาในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้มันจะเป็นยังไงมันเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง การชุมนุมใหญ่ของจตุพรอยู่ไม่ได้จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องจัดการเรื่องประยุทธ์ก่อนค่อยมาเรื่องสถาบันที่หลังเนี่ย มันเป็นวาทกรรมเชิงต่อต้าน นะครับเกมมันจะเป็นยังไงอ่ะนะฮะฝ่ายรัฐบาลทั้งไหมก็กำลังทำการกวาดล้างแหละมันหนีไม่พ้นเรื่องการกวาดล้างกวาดล้างก่อนอะไรหกเมษายนทำไมจำเป็นต้องทำอ่ะเพราะไม่งั้นมันก่อความจลาจลและก่อความถ้ารัฐบาลคุมเกมไม่ได้หุ้นส่วนจำคำผมไว้นะ หลังหกเมษายนคุมเกมไม่ได้พฤษภาคมยิ่งกว่าการเผากรุงเทพมหานครอีกในปีสองพันห้าร้อยสิบสามที่ผ่านมา ยิ่งกว่าเหตุการณ์เมษาจลาจลซึ่งผ่านมาแล้วนะการจลาจลเกิดขึ้นเกิดขึ้นเรื่อยๆหนักกว่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองแล้วตอนนี้อย่างเดียวที่ยังไม่ได้ได้ทำคือเผากรุงเทพ นะครับและจากนั้นมันจะลุกลามพัฒนามากขึ้นหลักนี้เขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาทางการเมือง ประกอบกับในเชิงสถิติตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เก้านาฬิกาเก้านาที นะครับเกิดการเคลื่อนย้ายในเชิงสถิติสิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาคือภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงนั่นหมายความว่าฟันธงเลยมันจะเกิดความรุนแรง นะครับความรุนแรงที่ว่ามันอยู่ที่ว่ารัฐบาลนั้นจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้หรือไม่จะใช้ปัญญาควบคุมสถานการณ์ได้หรือไม่ ตอนนี้การกวาดล้างการจับกลุ่มม็อบเป็นการกินอะไรกินแค่เบี้ยนะในเชิงในเชิงเป็นการเล่นหมากรุกเป็นการกินแค่เบี้ย ม็อบมาก็จับมันม็อบมาก็จับมันจับมันเข้าคุกเข้าคุกประกันไม่ประกันก็ไม่ได้ประกันก็แค่เข้าคุกไป แล้วก็มีชุดใหม่มาเรื่อยๆถามว่าจบไหมไม่จบหรอก ในระยะที่ผ่านมาก็เรียกว่าจับปล่อยสาวผู้บงการก็จับปล่อยนี่ก็สาวผู้บงการมาแล้วตอนนี้รู้แล้ว ประเด็นที่น่าสนใจคดีจำนำข้าวโผล่ขึ้นมาแล้ว บุญทรงต้องชดใช้กว่า สองหมื่น ล้าน นะครับคอยดูหนังต่อนะตอนนี้กรณีนี้โผล่ขึ้นมาแล้ว นะศาลพิพากษาบุญทรงต้องชดใช้ นะครับกรณีข้าว จี ทู จี บุญทรงไปให้ปากคำซักทอด ที่ปปชซักทอดผู้บงการไปสามคนเอาประสิชักสนุกแหละ นะครับปปชทำอะไรอยู่ให้มีการชี้แจงชี้มูลความผิดไปแล้วและให้ทำการชี้แจงทั้งสามคนชี้แจงไม่ชี้แจงปปชจะทำยังไงในกรณีนี้ผมเรียนนะ การเดินหมากรุกกับการเดินการเมืองถ้ามาเปรียบเทียบมันคล้ายคลึงกันอย่าไปเสียเวลากินเบี้ย อย่าไปเสียเวลากินเบี้ยฝ่ายเขากำลังเดินมาทำอะไรมากินขุน มาเล่นงานโจมตีใส่ร้ายอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์สังเกตไหม นะฮะถ้าเป็นหมากรุก แต่ฝ่ายเราอะ ไปกินเบี้ยไปไล่กินเบี้ยไอ้ไล่จับไอ้นั่นก็ปล่อยจับปล่อยก็เข้ามาใหม่คือมันหมดเวลาจับปล่อยแล้วไงผมบอกว่า มันหมดเวลาละ มันต้องกินขุนแล้ว ขุนมีกี่ตัวมีไม่กี่ตัวแล้วกินขุนงานนี้จบไม่ต้องไปกินเบี้ยเสียเวลา นะครับสถานการณ์มันจะเป็นยังไงอะตึงเครียดมากขึ้นนะครับจะหนักมากขึ้นมันอยู่ที่ชั้นเชิงแหละกลยุทธ์แหละ แต่ผมเรียนย้ำนะพูดหลายครั้งบางคนอุ้ยรำคาญแล้วเนี่ยรัฐบาลไม่ทำมาทีคือต้องเปิดยุทธการไต่รงทุกอย่างมันพร้อมอยู่แล้ว นะครับเมื่อไรก็ตามนะการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินถูกเลิกใช้ โอกาสทองของรัฐบาลจะสิ้นสุดทันที เพราะมันมีองค์ประกอบที่จำเป็นต้องใช้ปัจจุบันยังคงสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ นะครับพรกฉุกเฉินอยู่จะใช้เพื่อการควบคุมโรคไม่ใช้เพื่อการควบคุมโรคแต่มันเป็นพรกฉุกเฉินอยู่ นะครับนั่นหมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่า จับตามองให้ดี นะครับบางคนถามว่ามันจะเกิดถึงไหนรำคาญเนี่ยจะนองเลือดก่อนไหมเดินเกมแบบนี้นองเลือดก่อน เผากรุงเทพก่อน และมันจะเกิดการบานปลายไม่ใช่เผาเฉพาะกรุงเทพคนกรุงเทพเดือดร้อนแน่ๆเดินเกมการเมืองแบบนี้ จับตามองให้ดีฮะผมไม่อยากให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นนะถึงเรียนย้ำจำเป็นต้องกวาดล้างไหมไม่ทำก็ไม่ได้ นะครับเขาส่งคนประชิดและส่งคนมาสมทบและจะบุกวันที่หกเมษายน เขาส่งสัญญาณเริ่มชัดเจนว่าจะล้ม รัฐธรรมนูญจะแก้รายมาตราและจะยกเลิกองค์กรอิสระนะครับซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลแต่ขึ้นตรงกับสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับและก็เขาจะดำเนินการ ยกเลิกสว ซึ่งมีการแต่งตั้งโดยคณะคสช.เดิม นะครับก็เลยส่งผลทำให้ ตอนนี้มันขึงกันแล้วเขากะ เขาปลุกกันเนี่ยวันไหนวันที่หกเมษายนคือวันจักรี นะครับจะมองให้ดีฮะ สถานการณ์จะหนักขึ้นไม่เบาหรอกช่วงนี้ไม่มีทางเบาหรอกจะหนักขึ้นนะเชิงสถิติมันก็มีการขยับบางประการเกิดขึ้นที่ภาคใต้เตรียมพร้อมให้ดีนะ สถานการณ์ไม่ดีหรอกนะครับอย่าตั้งรับท่านแม่ทัพนะคนใหม่นี่รู้อยู่แล้ววิธีการรุกรุกอย่างไรตอนนี้ ผู้เกี่ยวข้องในภาคใต้รู้แล้วรบกับใครศัตรูคือใครและต้องทำอย่างไรผมมั่นใจว่าภาคใต้ควบคุมสถานการณ์ได้แต่ในกรุงเทพมหานครนี่สิน่าห่วงเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราจะอยู่อย่างจงรักอย่างภักดีเป็นใต้ฝ่าธุลีชีวิตยอมพลีให้องค์เหนือกล้าว มหาวชิราลงกรณ์ให้คงอยู่คู่ชาติไทยเราได้เป็นร่มเงาเหล่าพระศกนิกรเป็นพ่อของแผ่นดิน ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี เราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี